สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน คุณอยู่กับผมช่องชูบีเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาเล่น ฮีโร่สายโรมมิ่งอย่างallain นะครับ ที่ผมไม่อัดตั้งแต่ ในตอนต้นเกม เพราะว่านะผมจะให้ดูว่าตอน late game allain มันโกงขนาดไหนนะครับเราจะสอนวิธีการยืนเลน patch ปัจจุบันว่าเล่นยังไง พร้อมสอนวิธีการเล่นคอมโบอะไรสำหรับคนที่เพิ่งอยากหันมาเล่นallain ครับ โอ้ย วิธีการเล่น perfect combo นะคือกด ulti ท่าสองแล้วก็ฟัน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 จนท่าหนึ่งกลายเป็นสีมันมีหลอดสีฟ้าอยู่ท่าหนึ่งแล้วก็ตี แต่ บางทีอาจจะทำไม่ได้อย่างนั้นครับ เนื่องจากมันจะทำทำ perfect combo ไม่ได้ครับ เพื่อเนื่องจากมันมีพวกตัวล็อกเก่งๆ ไม่ใช่พวกตัวล็อกครับ พวกตัว stun เก่งๆ อย่างเช่นบางทีนะกำลังจะใช้แล้วโดน stun โดน stun เลยใช้ไม่ได้ก่อนนะครับ ชอบมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นในหลายๆ ครั้งนะครับอเลสเตอร์ล็อกก็สวยดีครับ อะไร อะไรอะไรนะอะไรอเลสเตอร์จำจำชื่อไม่ได้ โบกต่อได้นะแต่ว่าอย่าดีกว่า อันอันนี้เราไม่ได้นะครับ เราตายเราตายเราตาย โอ้ยไม่ตายอีกครับ allain allain โดน allain ตัวจริงโดนสิบล้อชนยังไม่ตายครับ เพราะallain มันถึกจริงๆนะครับ ผมว่าเราไม่ได้การแล้ว เราพยายามอยู่ พยายามป้องกันแต่ป้อมนะครับ พยายามอย่าไปโบกถ้าอยู่คนเดียว allain มันไม่ใช่ตัวที่หนึ่ง วี ห้าได้เหมือนฟอเรนติโนหรือเหมือนสกัดที่มันวันพันแมน กดตี เปิดด้วยครับ แต่ไม่แต่ไม่การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะรอดนะ ถึงถึงมันเหลือเลือดน้อยแต่ถ้าอยู่ร่วมๆกันหลายๆคนก็แข็งแกร่งนะครับ แบบนี้เลยครับ Starburst Stream ถ้าเป็นคิริโตะก็ Starburst Stream ครับ แต่ถ้าเป็นallain ก็อะไรก็ไม่รู้ ถ้าใครดูซอสซอสอาร์ตอะไรจะรู้ครับ ท่าหนึ่งคือ Starburst Stream เอ๊ะ ว่าแต่ พยายามเก็บท่าหนึ่งไว้ก่อนนะ ไม่ใช่ครับ พยายามเก็บ skill ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมได้ของประมาณสามชิ้นนะครับ เรียก item แบบของดีๆมา อ่ะล็อกเลยไหมไม่เอาดีกว่า ต้องใช้ตีเปิดครับอ้าวผมกดผิด โอเค โอเค ulti เรามีหมดนะครับ ตอนนี้เราต้องเล่นอย่างระมัดระวัง ต้องเลื่อน skill เพื่อจะได้รู้ครับ อ่ะเราแตกครับ โอเค เราแตกไปครับ ไม่เป็นไรครับ แตกก็ไม่เป็นไร จะได้รอ cooldown ulti ด้วยครับ allain passive ของมันคือ ถ้าตีแปดทีแล้วมันจะเด้งเลือด เจ้าallain เนี่ยครับ ในคู่มือก็บอกเลยนะครับ allain ต้องเป็นฮีโร่ที่ต้องมี เลเวล หมอเลเวลในระดับหนึ่งและเลเวลเลเวลสูงในระดับหนึ่งและ ของของเยอะเลยในระดับหนึ่งนะครับถึงจะเก่งได้โอ้โห การเล่น allain ก็ลำบากเลยนะครับแต่ถ้าใครเล่นเป็นนะโกงมากๆเลยนะครับออกตัดเลือดก็ได้นะครับหรือจะออกเจาะเกราะก็ดีครับแต่ว่าผมเน้นเป็นออก ออกตัดเลือดดีกว่า เล่นตามเซตนี้ก็ได้ครับมีรองเท้า รองเท้าอันนี้ แล้วก็มีดาบคิมีตัดเลือด มี โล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 นะครับแล้วก็มีเกาะเกิดหรือจะเป็นเป็นเกาะเกิดเป็นเฟนริวก็ได้ครับถ้าใครชอบโจมตีให้เอาเฟนจากเกาะเกิดเป็นเฟนริวแต่ผมผมก็จะเปลี่ยนเป็นเกาะเกิดเป็นเฟนริวเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าตัวเองไม่ตายแล้วหนีครับเราบวกได้นะแต่ผมว่าเราโอ้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับสี่รุมหนึ่งนี่ก็ไม่ชนะครับถึงฟลอเรนติโนอาจจะยังไม่ชนะด้วยซ้ำครับเพราะผมจะเปลี่ยนเป็นเฟนริวดีกว่าเฟนริวมันมันไม่ใช่ดูเท่กว่าไว้ตายตีโกเลมอยู่ผมกะจะไปจะไปสอยโกเลมสักหน่อย มีไหม ถ้าสมมติเราใกล้ตายใช้กด ulti สมมติผมโดนตีใกล้ตายใช้ ulti เกาะหัวคีร่าก็ได้นะครับให้คีร่ารับ damage แทนไม่เดี๋ยวจะตายครับหรืออย่างเงี้ยนะเราจะกด ulti ที่ศัตรูเพื่อถ้า ผมว่านะจะใช้ท่าสองเปิดก่อนก็ได้นะจะได้เก็บ ulti เอาไว้ใช้ Starburst Stream ผมไม่แรงเลย ได้แล้วครับได้ Starburst Stream นี่ไม่ต้องแล้วครับ เอา Starburst Starburst Stream ไม่ได้แล้วครับโอ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้ ผมเนี่ยผมใช้ ulti ก่อหัวคีร่าก็ได้ครับแต่เมื่อกี้เสียดายที่ตายผมไม่มี ulti Death on Sunset ครับ ฟันเลยครับ ไว้ตายแล้ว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  อันนี้อย่าบวกครับบวกแล้วตายดีคอเป็นทางที่ดีที่สุดครับแต่ถ้าเขามาเจอก็รีบใช้ท่าสองหนีเลยครับผมนั้นเป็นเดสแต่ผมนั้นไม่ใช้ flicker ครับ allain เป็นหนึ่งในลูกรักของผมเลยนะครับ ตอนนี้ผมจะบอก allain วิธีการเล่นใน patch patch ปัจจุบันถ้าใครอยากรู้วิธีการเล่น allain เพิ่มเติมก็ไปดูที่คลิปคลิปคลิป allain คิริโตะของผมก็ได้นะครับแต่นี่คนละ ไอ ดี กันครับเอ๊ะหรือ ไอ ดี เดียวกันนะจำไม่ได้แล้วครับ แต่โอ้โห ท่าหนึ่งใกล้ได้ครับท่าหนึ่ง เอ๊ะใครตามเราอ๋อลาวิวตกใจนึกว่าไม่ใช่ปีศาจครับนึกว่าศัตรูตามเรามา พยายามเก็บ skill ด้วยนะครับเดนนี่ไม่ทำนะชิงห้าสองจะพุ่งไปข้างหน้าอย่างเงี้ยสามารถ stun ศัตรูด้วย ข้อไม่ใช่ข้อสองครับ ท่าที่สองคือหัวใจของ allain เลยนะครับเพราะมัน เอ๊ะพวกเขากำลังจ้องมองมังกรหรือเปล่าทีมตรงข้ามรู้กำลังจะเอามังจะจะเอามังกรไหมไม่มีใครเอางั้นเราเอานะครับตอนระหว่างที่มังกรจะทับเราให้กด Starburst Stream เลยครับ stun มังกรได้ เห็นเห็นใช้วงเมื่อไหร่ให้กดนะครับ ไม่ใช้เลยเหรอ ตายแล้วตายแล้วเรา ตายแล้วเรา ตายแล้วเราอุ้ย สู้ไม่ได้ครับยังไงก็ตายอยู่แล้ว สู้กด ulti ไม่ดีกว่าหรอครับ อืมไม่จากไม่ตายแกไม่ได้หนึ่ง kill แทนครับ อันนี้นะครับ allain มันเป็นฮีโร่ที่ที่นะ ที่โกงโกงพลิกเกมได้เลยครับ allain แต่อเลสเตอร์อเลสเตอร์อเลสเตอร์มันอยู่ Starburst อ๋อไม่รอดครับโอ้ยที่จริงเรารอดนะครับ แต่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 อเลสเตอร์ดันพาคนมาก่อนไม่เป็นไรครับเจ็ด kill ตายห้า sup หก ถือว่า allain เนี่ย allain ผมชอบ allain มากๆเลยนะครับสำหรับผมมันผมชอบ allain มากๆเลย ถ้าสองมูถ้าสองหรือ Moon Flash เนี่ย มันจะพุ่งไปแล้วล็อกขาศัตรูได้ครับ ส่วน ulti ส่วน ulti Death on Sunset โอ้โหอเลสเตอร์อเลสเตอร์โกงมากๆเลยนะครับอเลสเตอร์ก็โกงพลิกเกมเหมือนกันนะครับ ทำไมรู้สึกเหมือนคลิปนี้ allain คลิปก่อนดูเก่งกว่าไม่รู้มีใครคิดหรอครับว่า allain คลิปก่อนดูเก่งกว่า ไปบวกกันต่อเลยครับผมว่าจะออกไปเฟริวดีกว่า ออกไปเฟริวจะ damage แรงแบบตีที ตีตีทีพันกว่าไอคีล่าก็แรงครับโอ้ยผมยังไม่ทันได้ตีคีป่าเลยเดี๋ยวคุยครับตอนนี้ Starburst Stream เราแรงมากๆเลยครับ โอ้โหโดน Starburst Stream ทีเดียวคีป่าถึงกับตายเลยครับ อืมอืมอืม อืมใช้ท่าสองหนึ่งมาก็ได้ครับอเลสเตอร์อย่าดูถูกนะครับอเลสเตอร์มันแรง เฟนริวครับ จะเปลี่ยนเป็นเกาะเกิดหรือเฟนริวเนี่ยครับถ้าเราเช็ค ผมว่าเราเปลี่ยนเป็นเกาะเกิดดีกว่าแล้วพอใช้เกาะเกิดเสร็จค่อยขายแล้วซื้อเป็นเฟนริวเนี่ยครับอันนี้เป็น trick ง่ายๆของเกม rov ครับ ดีคอดีไหมเนี่ย เดี๋ยวดูครับว่ามังกรมีคนอยู่กับมังกร ถ้าไม่มีตีมังกรมันพังเลยครับแต่บัตจะมาเนี่ย ที่เราบอกเลยครับบัตมันบัตมันมันมันไม่โกงกว่าเราหรอกเผื่อเราโกงกว่าบัตด้วยซ้ำ เกมนี้ดูท่าจะมีแนวโน้มแพ้นะครับแต่ผมบอก allain มันโกงพลิกเกมได้เลยนะครับ แต่เราต้องอยู่กันหลายๆคนครับทุกคนไปเติมเลือดให้เต็มก่อนก่อนที่เราจะสู้ใช่ครับต้องเติมเลือดให้เต็ม เอ๊ะทำไมผมรู้สึกป้อมเราโดน damage บวกเลยครับทุกคน โกงพลิกเกมเลยนะครับ allain เนี่ย อ่ะแพ้อีกแล้วนะครับคลิปนี้แพ้ตลอดเลยครับโอเคครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมยังไม่ทันสอนเลยแต่ก็แพ้แล้วนะครับไม่เป็นไรครับ ไว้ดูกันต่อคลิปหน้านะครับใครอยากดูตัวอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับ บายครับ